โอเคเฟอร์นิเจอร์ยินดีต้อนรับครับ ไม่ทราบว่าลูกค้ากำลังสนใจสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษครับ
อยากได้ที่นอนสปริงหนา แปด นิ้วหรูหราให้ความรู้สึกนุ่มเด้งด้วยฟองน้ำที่มาพร้อมขดลวดสปริงคุณภาพดี มีไหม
มีครับ ที่นอนสปริงมูลหนา แปด นิ้ว รองรับน้ำหนักสูงสุดถึง ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม นอนสบายไม่ปวดหลัง มีทั้งหมด สี่ ชั้น ชั้นที่ หนึ่ง คือ
พี่ฟังมาหลายที่แล้วก็พูดเหมือนกันหมดเลยอะ
พี่จะลองเชิงผมใช่ไหม
ใช่ มัน basic เกินไป
พี่อยากได้แบบ professional ใช่ไหม พี่เขาพร้อมละ โอเค เริ่มเลย ผ้าซาติน
มันดียังไง
มันดีจะตายนิ่มลื่น
เหมือน
super dry คนไปความชื้นเลย
ฟองน้
หนา นุ่ม
มันดียังไง
มันดีจะตายปวดหลังทำนอนสบายไม่อยากจะลุกเลย
มันไม่
โอ้โห จริงดิ
มันจะไม่หมดนะหมี สัมภาระก็สุพิมพ์เต็มไม่ไม่ยุบเลย
จริงเหรอ
พี่หนักเท่าไหร่เป็นตันเหรอ
แปดสิบ กิโล
โฟโฟหนักร้อยยี่สิบยังไม่มีสุดเลย
น้องบูลี่เหรอ
เปล่านะพี่ผมแค่หวังดี อยากให้พี่ได้ลองตัวผมนั้นการันตี ไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีแต่มีเฟยดีๆคู่กันเขาติดแบบ
ไร
luxury ไล่หินอ่อนตัดกระจกบ่อสินครามงามจนหยด
โอ้โห
หากพี่ยังแช่กว่านี้ผมกลัวพี่จะอด เพียงสแกนเช็คสินค้าดูราคาแล้วก็กดมีโปรดีๆมากมายผมกลัวพี่ดูไม่หมด
โอเค
สินค้าเหล่านี้มีมากมายสแกนช็อปจ่ายจบในแอปเดียวขายปลีกขายผ่อนงานโครงการเรารับหมดคุณภาพโอเค ราคาโอเค บริการโอเค แล้วก็
เลิกร้องแล้วแหละเดี๋ยวไม่จบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
โอเค